วีนาเหรอ วีนาเนี่ย คือวีนาเขาก็จะมีความมีความโก๊ะและมีความเป็นคนชอบปั่น ชอบปั่นในที่นี้คือปั่นในเรื่องดีกับเดล
ยกให้เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะที่แฟนๆนางงามเองต่างก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับเรื่องราวของวีนาปวีนาสิงห์ Missuniversethailand ปี สองพันยี่สิบห้า นะคะซึ่งนี่เลยค่ะคุณผู้ชมล่าสุดเลยเนี่ยทางด้านของแพรวแพรววณิชเลืองทองนะคะรองอันดับหนึ่ง Missuniversethailand ปี สองพันยี่สิบห้า ได้มีการออกมาเล่าเรื่องราวของวีนาปวีนาละค่ะหลังจากที่ทางด้านของแพรวนะคะได้มีการไลฟ์สดพูดคุยกับ เอฟ ซี แฟนคลับอยู่นั่นเองค่ะและในบางช่วงบางตอนนะคะทางด้านของ เอฟ ซี แฟนคลับค่ะได้มีการถามถึงวีนาซึ่งแพรวนะคะก็บอกว่าวีนาหรอวีนาเนี่ยเขาก็จะมีความโก๊ะและมีความเป็นคนชอบปั่นโอ้โหงานนี้เนี่ยทางด้านของวีนาจะปั่นเรื่องอะไรกันนะคะไปฟังกันเลยค่ะ
วีนาเหรอ วีนาเนี่ย คือวีนาเขาก็จะมีความมีความโก๊ะและมีความเป็นคนชอบปั่น ชอบปั่นในที่นี้คือปั่นในเรื่องดีกับเดล เรื่องนี้จะเป็นจะเป็นชีจะเป็น feel เป็นนักชง เป็นนักชงตัวยง พอนี่เริ่มพูดกับเดลเริ่มมีบทสนทนาปุ๊บเชียร์อ่ะจินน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 ะยกโทรศัพท์มาถ่าย เยวีนา ยกโทรศัพท์มาถ่าย อุ๊ยเนี่ยมันต้องเป็นเนี่ยเป็นเป็นนายใจแข็งกับยายขี้ตื้อสร้างเรื่อง สร้างเรื่องเลยเขียนพล็อตเรื่องในหัวเป็นลูกของหม่อมน้อยขึ้นมาทันที ทันทีแล้วจะมีบททุกวันมีเรื่องทุกวันมีทุกวันอุ๊ยเนี่ยรูปที่ถ่ายคู่กันน่ะมันเป็น ad ละครได้เลยนะแบบแบบ ad ซีรีส์ได้เลย เลยเป็นลูกของผู้กำกับขึ้นมาเลยเป็นลูกหม่อมน้อยขึ้นมาทันทียายวีนา คืออะไรเอ่ย คืออะไรเอ่ย บิวปั่นมากเป็นเครื่องปั่นอันดับหนึ่ง เป็นเครื่องอปั่นอันดับหนึ่งจนทำให้ทีมงานก็คือ คล้อยตามไปด้วยวิ ทีมงานก็จะแบบว่าเอ้ยก็จะแบบเป็น feel support เป็น feel เก็บโทรศัพท์เก็บภาพเก็บภาพตามเก็บภาพตามในขณะที่ฉันที่ซึ่งเป็นเหยื่อ <coughs> ที่ฉันขออนุมานตัวเองว่าเป็นเหยื่อในเหตุการณ์นี้ฉันซึ่งฉันนั่งอยู่ด้วยด้วยอารมณ์แบบ ก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่ เอาเหอะทำอะไรก็ทำ ใช้วีนาชีเคยพูดว่าแบบเอ๊ะหรือว่าฉันจะชอบอะไรแบบนี้เอ๊ะเลยเลยเลยบทสนทนาของวีนาจะไม่ค่อยมีอะไรเยอะเพราะว่าชีจะเป็นคนที่ต้องพูดเยอะสุดเวลาที่ที่ต้องออกสื่อชีก็จะ save แต่ถ้าวันไหนที่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับคนอื่นปุ๊บชีจะเริ่มแล้วชีจะเริ่มมีบทสนทนา
โอ้โห คุณผู้ชมค่ะ งานนี้ก็รู้กันแล้วล่ะค่ะว่าวีนาเนี่ยชีเป็นหัวเรือแพลวกับเดลเข้าแล้ว แหมชงเข้มกันขนาดนี้แล้วเนี่ยนะคะ ก็ทำเอาแฟนๆนางงามเองต่างก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยทีเดียวค่ะ คุณผู้ชม บางก็บอกนะคะว่าปีนี้เนี่ยทีม MUT อบอุ่นมาก นางงามดูสนิทกันติ่งไม่ค่อยตีกันเลยอะ support กันมากน่ารัก บางก็บอกนะคะว่าชอบมากจอยเมาชอบทีม MUT สองพันยี่สิบห้า ดูรักกันน่ารักดีปล่อยให้คนอื่นดราม่าไปแต่เรารักกันก็พอ และนี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็คือคอมเมนต์ของแฟนๆนางงามนะคะ ที่ได้มีการเข้ามาชื่นชมในมิตรภาพของทีม MUT ปี สองพันยี่สิบห้า ในปีนี้นั่นเองแหละค่ะ